สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม มา อัปเดตนะครับเป็ดบ้านนากันนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ก็สวยงามแล้วนะครับ เริ่มจะผลัดขนเป็นเป็ดที่จะโตเต็มวัยแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่1นะครับ เดือน5นะครับ2566นะครับผมก็3เดือนเต็มนะครับตอนนี้ ตัวข้างหน้าสุดเนี่ยนะครับเป็นตัวผู้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเขาอกเขาจะเริ่มไม่มีลายแล้วนะครับเพราะตัวผู้ ของเป็ดบ้านนาเนี่ยอกจะไม่มีลายนะครับ อย่างตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็เพิ่งขึ้นจากน้ำนะครับกำลัง ไซขนทำความสะอาดนะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งทางด้านหลังนู้นเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยตัวผู้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวผู้ที่ผมบอกหัวเริ่มเป็นสีเขียวนะครับเริ่มผลัดขนเป็นสีเขียวนะครับ ก็กำลังไซขนทำความสะอาดขนนะครับหลังจากกินอิ่มในช่วงยามเช้านะครับ ผมก็จะค่อยๆนะครับผมเป็ดบ้านนาค่อนข้างจะเป็นเป็ดที่ตื่นพอสมควรนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเริ่มเห็นไหมครับตัวผู้เขาจะ อกจะเริ่มไม่มีลายแล้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนู้นนะครับหน้าก็จะเริ่มมีสีดำๆโดยเริ่มจากขอบปากเข้าไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะมีเริ่มจากขอบปากเข้าไปส่วนปีกนะครับเห็นไหมครับเริ่มมีสีเขียวนะครับแมงทับนะครับ บางมุมเป็นสีเขียวบางมุมเป็นสีน้ำเงินเป็นสีม่วงนะครับมี แล้วแต่มุมที่มองนะครับ ตัวเมียเขาก็จะเป็นอกลายๆปกตินะครับเป็นอกลายๆ นี่นะครับ เห็นไหมครับตัวผู้จะเริ่มมีหัวสีเขียวๆแล้ว แต่ตัวผู้ตัวเนี้ยเป็นตัวผู้ที่สีหลุดมานะครับเป็นสีแบบ อะไรล่ะไม่ตรงตามที่ผมต้องการนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้เป็นสีลายเป็ดป่าทั้งหมดนะครับแล้วก็มีตัวเมียตัวหนึ่งนะครับตัวเนี้ยนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับ ที่เป็นสีแบบที่ผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะชอบนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ตัวผมเองผมชอบที่เป็นแบบ ลายเป็ดป่ามากกว่านะครับ นี่นะครับ วันนี้มาถ่ายให้ชมเช้าๆนะครับผม ก็ไม่เช้ามากนะครับเกือบ10 โมงแล้ว <laughs> ยืนไซส์ขนนะครับเห็นไหมครับตัวนั้นก็อกก็จะเริ่มถอดสีเหมือนกันนะครับตัวนู้นนะครับนู่นเลยนะครับนู่นนะครับ อกจะเริ่มถอดสีเหมือนกันปากเป็นสีส้มนะครับแล้วก็เท้าเป็นสีส้มเท้ากับขาเป็นสีส้มนะครับ ปีกก็เป็นสีเขียว เหมือน แมลงทับนะครับ ที่เคย อธิบายเพื่อนๆในคลิปก่อนหน้านะครับต้องขออภัยนะครับพอดี ไปไล่ดูในต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมานะครับก็ขออัปเดตนิดนึงนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยนะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าเป็ดบ้านนานะครับมีโอกาสที่จะมาจากสายของเป็ด รูแองนะครับผม ก็คือตอนนั้นนะครับผมเปรียบเทียบระหว่างเป็ดรูแองกับเป็ดมะลาดนะครับผม มะลาดป่านะครับ ก็ปรากฏว่า พอไปไล่เรียงข้อมูลนะครับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็พบว่าเป็ดรูแองนะครับ เขาจะมีนิสัยที่ค่อนข้างเชื่องนะครับผม ส่วนเป็ดมะลาดเนี่ยเขาจะมีนิสัยไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็ดรูแองเนี่ยตอนเป็นลูกเป็ดนะครับบริเวณที่ ขีดที่ตานะครับเขาจะเป็น2ขีดนะครับส่วนเป็ด มะลาดนะครับผมเขาก็จะเป็นขีดเดียวนะครับซึ่งพอผมไปย้อนดู เป็ดบ้านนานะครับผมตอนเล็กๆนะครับ ปรากฏว่าเขาเป็นขีดเดียวนะครับก็น่าจะเป็นว่า มีความ ใกล้ชิดทางสายเลือดนะครับ กับเป็ดมะลาดป่ามากกว่านะครับ แต่ก็จะไม่ใช่แบบมะลาดป่า 100% นะครับเพราะว่าเขาก็ มีรูปทรงไม่เหมือนเป็ดป่านะครับแค่มีสีสันนะครับใกล้เคียงกับเป็ดป่านะครับ นี่นะครับเริ่มขยับตัว เห็นไหมครับจะมีตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับมีตัวผู้2ตัวนะครับตัวผู้ตัวที่ก็ยังขยับตัวนะครับ เดินมาด้านหน้าแล้วนะครับนี่คือตัวผู้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนู้น แต่ตัวอีกตัวหนึ่งที่เห็นน่ะผมว่าปีกตรงที่เป็นปีกสีแมงทับเนี่ยเขาไม่ชัดเจนผมก็เลยว่าผมจะไม่ได้เอามาทำเป็นพ่อเป็ดนะครับจะใช้แค่เฉพาะตัวนี้นะครับแล้วก็ พยายามจะไขว้สายเลือดนะครับ ขาเป็นสีส้มนะครับ พอเราเลี้ยงมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเป็ด บ้านนานะครับเขามีนิสัยค่อนข้างจะ ในส่วนตัวของผมเองนะครับไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะครับผม อาจจะเป็นด้วยว่าผมเองไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยนะครับ เห็นไหมครับบางตัวจะเริ่มเห็นสี ตรงปีกที่เป็นสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ ชัดขึ้นแล้วนะครับสำหรับตัวเมียนะครับตัวผู้ก็เป็นนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็น แต่ตัวที่เป็นตัวผู้สีเข้มตัวนู้นจะไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยว่าจะ จะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพื่อให้สายเลือดลักษณะคงสีสันที่ เราชอบนะครับ เราชอบแบบไหนเราก็พัฒนาไปแบบนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้พัฒนาแบบข้ามสายเลือดนะครับ พัฒนาแบบ ยังอยู่ในสายเลือดของเป็ดบ้านนานะครับ แค่คัดสรรสีนะครับ ให้สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ตัวผู้ตัวนี้ปีกตรงนี้จะไม่เป็นสีแมงทับนะครับ แต่หัวเนี่ยเขียวเป็นปีกแมงทับเลยนะครับ อ้าวเดินหนีกันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอสรุปอัปเดตนะครับว่าเป็ดบ้านนานะครับ ก็มีลักษณะไปทางเป็ดมลาดซะมากกว่านะครับผม ก็ถ้าเกิดใครติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะได้รับข้อมูลนะครับ ใหม่ๆนะครับผม แต่ ยังไงแล้วนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ จะได้รู้ว่ามีเพื่อนๆสนใจนะครับ ว่า อยากจะเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย จะได้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็คงถ่ายคลิปให้ลงกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้คงลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ